มสองหนึ่งเริ่มเลย
ค่ะชื่อพิมพ์ค่ะ ก็สำหรับการเรียนสำหรับวันนี้นะคะ ก็คิดว่ามีประโยชน์ในการพัฒนาในด้านการตลาดในการขายสินค้าของเราให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ เนื่องจากว่ามันเป็นเทคมันเป็นมีเดียที่ยังเจริญเติบโตได้อีก แล้วก็เข้าถึงลูกค้าได้ง่ายค่ะ
ขอบคุณมากครับเชิญครับทางนี้อ่ะ ใช่
ชื่อหนิงนะคะ จะบอกว่ามาเรียนวันนี้ก็เออได้รู้จัก Facebook ที่จะสามารถทำธุรกิจได้ ไม่ใช่แค่สนุกมันฮานะคะ เป็นธุรกิจได้ค่ะ
<laughs> ต่อมาครับพี่หนิงไม่มีเลยฮะอ่า โอเค
ค่ะ ชื่อแหม่มนะคะ ก็รู้สึกว่าการเรียนในวันนี้นะคะทำให้เราได้รับประโยชน์จาก Facebook มากกว่าที่เราเคยรู้มา แล้วก็ความรู้สึกว่าวิทยากรเป็นกันเองน่ารักมากค่ะ
โอเคมากครับ อ่าโอเค
สวัสดีค่ะ ชื่อพิมพ์นะคะ มาเรียนวันนี้ทุกถ้าถ้าคุณมาเรียนจะรู้เลยว่า Facebook เนี่ยมันมีอะไรที่เราไม่สามารถเรียนรู้ด้วยตัวเองอะค่ะทั้งแล้วก็วิทยากรวันนี้ก็สามารถถ่ายทอดทุกๆแง่มุมของ Facebook เนี่ยให้เราได้แบบเข้าใจอย่างลึกซึ้งรับรองถ้าเกิดลงคอร์สนี้คุณไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
ขอบคุณมากครับ อ่ะ
ตอนแรกเคยเล่น Facebook แค่เล่นๆกับเพื่อนๆนะคะ แต่ตอนนี้เขามานั่งฟังแล้วก็มีความรู้สึกว่าสามารถทำธุรกิจผ่าน Facebook ได้ แล้วก็สามารถขยายตลาดในการทำธุรกิจได้นะคะ ส่วนวิทยากรก็เป็นกันเอง แต่การเรียนเนี้ยถ้าไม่สามารถจะเรียนรู้จากหนังสือได้อย่างเดียว ก็ต้องฟังจากประสบการณ์ของทุกๆฝ่ายค่ะ
ขอบคุณมากครับอ่ะท่านพี่อ่ะพี่
อ๋อ ชื่อสืบครับก็วันนี้ก็มาเรียน Facebook ก็ เหมือนกับว่าได้เปิดโลกอีกโลกหนึ่งทำให้รู้ว่า Facebook ทำได้มากกว่าปกติครับ
ขอบคุณมากครับ อ่ะ
ครับ ชื่อเซฟนะครับ ก็ Facebook ก็เป็นอีกสื่อหนึ่งที่มีประโยชน์ในยุคนี้นะฮะ ก็นอกเหนือจากการตลาดทางอินเทอร์เน็ตหลาย ๆ ทางนะฮะ ก็อยากให้ทุกคนลองทำกันดูครับ แล้วก็วิธีกรเป็นกันเองมากฮะ
ขอบคุณมากครับอ่ะเซฟมานี่เลย
ชื่อเต๋านะครับ
อ่ะ
ก็รู้จักกับ Facebook แต่ยังไม่ได้ไปใช้ประโยชน์อะไรมากก็ วันนี้ก็จะกลับไปลองใช้ดูแล้วทำให้ประโยชน์ให้มากที่สุดครับ
โอเคมากครับ อ่ะท่านพี่
ค่ะ ชื่อแนนนะคะ เอ่อคือก่อนหน้านี้ก็เล่น Facebook ทุกวันแต่ว่าไม่คิดว่ามันจะสามารถทำประโยชน์ให้เราได้มากขนาดนี้ หลังจากนี้ก็คือน่าจะมีไอเดียในการเอาไปใช้ประโยชน์ ได้ เยอะมากอะค่ะ
ยินดีครับ อ่ะ
ชื่ออั้นนะครับเอ่อเป็นความรู้ใหม่ๆที่ได้รับในวันนี้นะครับ ที่จะไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ครับ
ขอบคุณมากครับ